แท็คภรัณยูได้ชี้แจงก่อนหน้านี้ที่โพสต์ข้อความท้าต่อยตัวต่อตัวกับไฮโซแชมป์จิรัตน์กรณีปาแก้วใส่หน้ารัศมีแขฟ้าเกื้อล้น สาเหตุจากการหึงหวงน้ำหวานรักนภักว่าโกรธแทนเพื่อน ไม่ว่าเพศไหนก็ไม่ควรถูกทำร้ายร่างกาย พร้อมแนะนำควรหึงหวงอย่างมีขอบเขต โดยแท็กยังเผยอีกว่าถึงภาพลักษณ์ของตัวเองจะดูแรงๆแต่ก็ไม่เคยทำร้ายใคร ไม่กลัวคนมองว่าชอบใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา
เรารู้ว่าความหึงหวงเป็นยังไง เรามี limit กระโทษนะฮะไม่ควรหึงตุ๊ดหรือกระเทย ซึ่งเป็นเพศที่น่ารักมาก คือทั้งโกรธด้วยทั้งโมโหด้วยนะครับ ว่าเราไม่ควรทำแบบนี้ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะอย่างนี้ไหมหนึ่งหนึ่งไหมอาจจะเป็นผมก็ได้หรือว่ารัศมีแขก็ได้ ซึ่ง Ten Fight Ten ถามว่ายุ่งอะไรกับเขาแน่นอนว่าอ่ะสมมติเราไปเที่ยวหรือว่าเราเราไปเงี้ยเราเจอแบบนี้เราก็เราก็ไม่ชอบ ใครที่ทำร้ายผู้หญิงใครที่ทำร้ายกระเทยนี่คือเป็นเพศที่อ่อนด้อยมาก ขนาดคนอย่างผมผมยังไม่กล้าทำเลยอ่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามทางช่องทางอื่นๆที่ง่ายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ